สวัสดีครับมื้อนี้ลุงสันพาแดกมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องสิพามากินยำบักม่วงพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องนี่ แก้ง่วงพี่น้องแก้ง่วงมื้อนี้วันหยุดบรรยากาศชิวๆพี่น้องแก้ง่วง วัตถุดิบพี่น้อง ปลาแห้งในถั่วมะพริกน้ำตาลพี่น้องอายิโนโมโตะขายบ่ได้ อันนี้พี่น้องนี่ขายบ่ได้เนี่ย ปลาแดกปลาแดกปลาแดก น้ำปูน้ำปลาพี่น้องเดี๋ยวลุงสันสิพายำกินแบบแซ่บๆพี่น้อง ก่อนอื่น ใส่น้ำตาลพี่น้องจักหน่อย จุด มักหวานกับใส่พี่น้อง พริกพี่น้องเอาเผ็ดแน่เนาะ เอาเผ็ดแน่จุดจัดเลย อายิโนโมโตะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บผมนะ อืม อืมพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้พี่น้องขาดบ่ได้นี่ขาดบ่ได้นี่ นี่ น้ำปลาพี่น้องใส่จักหน่อย พี่น้องเขาเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้อง แกง่วงในบรรยากาศพี่น้องมาเนี่ย เมื่อคืนนี่วันหยุดนอนดึกแน่พี่น้อง อืม สิเบิงสิเบิง อืมพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง อืม เอาเลยเอาเลย เอาเลี้ยวพี่น้องเลี้ยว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 เนี่ย มาดิพี่น้องมาเด้อมาเด้อแกงง่วงแกงง่วง เมื่อคืนนอนดึกแน่พี่น้องวันหยุด โอ้เอาเลยแบบตำบักม่วงพี่น้อง อืม อืม แซ่บให้พี่น้อง มาพี่น้องมามามา เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ไม่ลุงสันพาแดกพี่น้อง มันคือเจ้าหมงม่วงกันพี่น้องเจ้าหมงก็จำหมงม่วงพี่น้อง แก้ง่วงแก้ง่วง อืม ตัวจ้าอะไรพี่น้องเอ้ย อืม เพชรเอาหูเลยพี่น้องเอ้ย หายง่วงแท้
สามตัว เอาให้มัน
อืม อืมอืมอืม